หวานใจของโมอมีนาค่ะไม่โสดแล้วเผยโฉมหน้าหวานใจตัวจริงค่ะต้องบอกว่าสำหรับโมอมีนานั้นก็ทำหน้าที่ของตัวเองดีเยี่ยมนะคะสำหรับเพื่อนให้ดาราสาวผู้ล่วงลับอย่างแตงโมนิดาค่ะแม้แต่การดูแลเบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการของแตงโมอย่างใกล้ชิดจนชาวเน็ตบางคนเอาไปจิ้นกันสนุกปากสาวโมก็ไม่สนใจเพราะว่าเธอตั้งใจทำเพื่อพี่แตงโมนั่นเองค่ะโดยโมอมีนาเองก็ร่ำไห้เปิดใจว่านี่เป็นครั้งแรกของหนูนะแต่ว่าหนูอยากทำให้พี่เวลาดาราหรือว่าผู้ใหญ่เองหนูก็อยากจะวิ่งตามทุกคนด้วยตัวเองแต่หนูทำไม่ได้หนูต้องให้คนอื่นช่วยเพื่อให้งานนั้นไม่ติดขัดพยายามเต็มที่หนูไม่เคยทำแต่หนูก็มาทำให้พี่หนูมางานก่อนหนูตื่นเช้าหนูมาประชุมคิดว่าหนูเนี่ยเป็นทีมงานคนหนึ่งซึ่งทุกอย่างเราไม่เคยบ่นเลยหนูไม่ได้ทำได้แค่ให้พี่โมคนเดียวหนูอยากดูแลทุกคนจริงๆที่ไม่อยู่แล้วหนูก็ดูแลเท่าที่หนูทำได้เท่านั้นเองซึ่งตอนนี้ในทางด้านของสาวโมเองก็ไม่โสดแล้วนะคะย้อนกลับไปในช่วงเดือนกันยายน 2564 เธอก็เปิดตัวแฟนใหม่อย่างหญิงสาวหล่อรุ่นน้องอายุห่างกัน7ปีหน้าตาดีขนาดไหนเนี่ยมาติดตามรับชมกันค่ะ